Ja, but you have paid for this.
Nej, ja. Den där trehundratjugofem, men tjugofem för den också kort.
Ja.
Sen nästa, nästa gång om sluta, om jag vill köpa mer, jag kan ta bara och lämna, de kommer dagar inne som automatic.
Ja, I know. But I have to here, here.
Om jag be, det är samma precis kostar. Om jag betalar en gång nu, om jag inte köper biljett nu. Jag betalar
Ja, ja.
trettiofyra kronor. Sen kommer hämta här och gå och köpa. Ja, precis kostar. Eller hur?
Ja. Hallå.
พ่อพ่อใหญ่ว่าบัตรอันนี้นะอยู่บ้านมันมีอยู่มันก็จ่ายค่าบัตรอันนี้อีกนำติค่ารถน่ะมันห้าร้อยห้าร้อยยี่สิบห้าแต่ค่าบัตรนี่อีกสามสิบนะคะสามสิบโครนหรือร้อยห้าสิบบาทติประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบถ้าเขามีบัตรแบบนี้อยู่แล้วเขาก็เอาไปซื้อต่อเขาก็สิบันทึกเข้ามาในอินมันสิเข้ามาแบบอัตโนมัตินะแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้เอาไปจากบ้านพ่อใหญ่ว่าอยู่บ้านเธอก็มีหลายใบเธอคือบ่มาเอาอยู่บ้านก็เลยว่าคือว่าเอาอยู่บ้านกูก็จ่ายค่ารถเมล์มามันก็มีค่าเท่าเก่าแหละจ่ายค่ารถเมล์มื้อนี้มื้ออื่นไปซื้อใหม่มาเอาบัตรอันนี้จ่ายค่ารถเมล์สามสิบสี่บาท บัตรอันนี้สามสิบบาทแล้วมึงซื้ออันกระจายไปเลยเทื่อเดียวก็แล้วเนาะฮะแม่นบ่ผู้ปกครองอยู่เฮือนมาฮอดแล้วก็ผู้ปกครองตรวจสิซื้อเองก็ตอนแรกว่าบ่ให้ซื้อเองยันเธอบ่รู้เรื่องว่าซั่นโอ้ยก็มีค่าเท่าเก่าแหละผู้ปกครองตรวจบัตรแล้วนะอันนี้การบ้านผู้ปกครองก็ตรวจนี่นะคะเบิ่งผู้ปกครองนะคะลองผ่านผู้ปกครองก่อนนะคะ อัดโอเค Men i morse jag har betalat en gång också i Ibland de tar tjugonio, ibland de tar trettiofyra olika gång. Men i morse jag betalar tjugonio. Men förra gången det som jag kommer med bussen kväll trettiofyra. Och jag åker från gym första gången trettiofyra. Men i morse de tar tjugonio. Det var olika kostar. Jag tror jag som jag ringer med dig. Jag köper det, okej. เอาบิลให้เสด็จพ่อเบิ่งนะคะ เสด็จพ่อสิได้บอกว่ามันถึกเติงต้องบอกเมิดเด้ว่าซื้อมาเช้าเท่าใดมื้อนี้ซื้อเท่าใดต้องให้องค์ชายเบิ่งบิล ได้เดี๋ยวองค์ไส้ องค์ไส้สิส่งบ่ปลื้มเดี๋ยวให้องค์ไส้ตรวจสอบมาทุกอย่าง นั่นละเฮ็ดให้แม่น้อยหมดซุอย่างซุแนวหลายแม่น้อยก็เลยสิเฮ็ดหยังบ่เป็นถ้าบ่มีพ่อใหญ่ก็เลยกูก็ตายพอดีมื้อนี้เป็นคันมื้อนี้เป็นการซื้อบัตรรถเมล์ ครั้งแรกในชีวิตนะคะเพราะว่าปกติมีแต่พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่อั่นต่างอำเภอ สองปีก็พ่อใหญ่ซื้อให้นะคะบ่เคยได้ไปวุ่นวายนะ เฮ็ดบ่เป็นมื้อนี้เฮ็ดแล้ว องค์ชายย้านบ่ถูกต้ององค์ชายก็มาตรวจบิล ตรวจบัตร สิล่ะการอยู่นำกันเห็นบ่คะ เฮ็ดให้หลายจนว่าเมียเฮ็ดหยังก็บ่เป็นทิ้งขยะก็บ่เป็นไปซักผ้าเองก็บ่เป็นตอนนี้ จะรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บผ่านแล้วตรวจแล้วคนน่ะจูบปากจุ๊บจุ๊บอยู่ มันผิดมันผิด มันจะต้องเก็บบิลไว้ในบัตรรถเมล์ด้วยจะได้รู้ว่าวันไหน หมด วันไหนจะต้องซื้อใหม่ โอ้ เฮ็ดถาดกินแล้วก็ต้องเฮ็ดถาดกลับหมองเก่าได้บ่ซั่นผิดจังหวะเสด็จพี่ทรงพระพิโรธอีกเลยนี่
Yeah.
อ๋อ
This I take.
อืมสปอร์
All right, no, det kan kanske.
แน่แน่แสดง แน่แน่ดูโท
Ja.
ให้เก็บบิล ไว้
But uh,
เพื่อมันจะได้เสียภาษี
this
มันได้หักภาษีได้
femhundrafemtiofem, femhundraåttiofem, femhundraåttiofyra.
Vad ska jag göra? Du måste det är snö, nej jag skojar.
Nej.
Måste det jävla snö.
I mean, the first sexhundra måste paid self.
Mm. Mm.
Gå över sexhundra. If you come to sju.
Mm.
Have one hundred back.
Mm. Men det är inte.
Nej.
Kanske imorgon köpa igen.
Nej.
Nej, förut jag har en bil, nej men måste räkna som en månad, som uh, mellantid månad.
Jo, I know this.
Nej, ingen fara.
Nej. This is very good. You can, can go everywhere in
Mm. Det är snö, det kan bli så det.
city and go and, and go sälja and ja, och kallt.
Mm. มันหนาหิมะมันก็จำเป็นแหละพี่น้องมันก็ต้องซื้อ อันนี้ก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าต้องใส่ทุกวันยามเช้านะคะ เดี๋ยวไม่ได้จะ พักหันใจหันคอก่อนกลับมาแล้วยังไม่ได้พักเลย พอตรวจบิลตรวจนั่นตรวจนี่อยู่พอก็ได้ <laughs> พอตรวจนั่นตรวจนี่แล้วก็มาเมียนให้เมียเพราะว่าเมียไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะคะต้องเก็บอันนั้นอันนี้บิลมันจะได้เก็บภาษงภาษีสิ้นปี เขาเก็บหมดทุกอย่างไป เดี๋ยวรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ